สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมซีโฟมไทยนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดนี้เลยครับสายฟรีทั้งตัวเองเส <Bliss S 1> ื้อเป็นของคันนะครับที่ผมเอามาใส่รองกับชุดอื่นที่เป็นสายฟรีเหมือนกันเนาะแล้วก็หน้าก,กากนี้ก็น่าจะรู้กันดีเป็นของตู้โก้ลยอยของผู้ชายนั่นเองครับแล้วก็ท่าทางใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้ก็เป็นท่านี้เลยครับที่มาในตู้ลักกี้ลอยอนั่นเองเป็นกิจกรรมสุ่มเพิ่มราคาเพชรขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้แต้มก็อยู่ที่หมื่นห้าประมาณท็อปห้าของประเทศไทย <What? S 1> ฟังไม่ผิดครับท็อปห้าของประเทศไทยสุดยอดเลยลูกเพื่อไปท็อปห้าวันนี้เราแต่ขั้นแอบ,บเยอะไปหน่อยนะครับเพราะว่าขั้นก็เติมเก็บขั้นสะสมไอ้รับชุดด้วยนะครับแล้วก็เลเวล75าเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเพื่อนๆท่าทางที่ผมจะไปในวันนี้ก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมเอาท่าปืนไปซะส่วน,นใหญ่เนาะช่วงนี้ผมก็เอ็กไหนละกันนะของไม่มีมันต้องของมีมันต้องอะไรครับทุกคน ถูกต้องแล้วครับของมีไม่ต้องแอนะครับโอเคครับเพื่อนการไม่เสียเวลาถ้านเพื่อนพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดสมัครสมาชิกช่องซีโฟมไทยกันได้นะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับทุกคนไปครับทุกคนแบบสายฟรีสายฟรีจริงๆครับวันนี้เข้ามาห้าคนแล้วอุ้ยห้าคนอันนี้ใครเนี่ยุ้ยเขาพร้อมตัวกันปะเนี่ยแต่งตัวเหมือนผมเลยนะแต่เขาจะแบบออกสายฟรีกว่ามากกว่าผมไปไหน โชว์ไปก่อนเลยครับโชว์ความตึงของเรานี่ยจีบจีบสาวไอคนนั้นจีบสาวจีบสาวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวรออะไรหัวรอดเลย,ลเลยนี่นี่โชว์ท่าไปก่อนเลยครับสาก,กาสาก,กาไงเฮ้ยเขาขับอะไรของเขานี่นี่โชว์เอเคมังกรครับทุกคนได้นี่เฮ้ยเขาตีไก่ใส่ะ่ะ นี่เดี๋ยวจิ้มช็อกนี่เดี๋ยวโดนจิ้มเดี๋ยวโดนจิ้ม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 รวมกันเป็นวูย่าแล้วก็อ้าวแล้วก็ปัดทิ้งอ้าวดังั้นอะไรเขาเนี่ยเนี่ยจิ้ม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 แล้วก็ปัดทิ้งงงซีโฟงงเอ็ดโอ้โหเอาคน X ดี ตาเซลฟี่ไม่ได้เอามาหมดทุกคนนี่เดี๋ยวโดนจิ้มเดี๋ยวโดนจิ้มจากโดนจิ้มแล้วไงคนนี้ถ้าอยากโดนจิ้มหน้าเนี่ยตีจิ้มไปเลยครับทุกคนอ,อยากโดนจิ้มจิ้งอะไรก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว,ยวผมเนี่ยอะไรก่อนตาขำจากโดนสภาพเนาะ นี่แอคไปก่อนเลยครับไงเท่เทปล่าเท่เปลเา่าเฮ้เขามีของดีเขา,า,ามีของดีอ่ะเขามีของดีอ่ะนี่นี่เจ็ดเจ็ดโคตรเอาผมว่าเขาต้องปักทงแน่ๆเลยเที่ยวหมือนผมไหมครับทุกคนนี่นี่เฮ้ยเขาเขาก็ามีเหมือนกันอ่ะปักเลยปักเลยอ่ะเลยปักเลย เอ้ยเอ้ย,อยข้างหลังก็มีคนแอคได้นี่โชว์สากากันครับก่อนที่จะปักธงอ่ะอ่าอ่าอยังไงต่อยังไงต่อแล้วแล้วแล้วเขาจะปักไหมเนี่ยเอา้าสรุปไม่ปักตามเฮ้ยเขาให้ผมปักเอา้าปักไหมปักไหมหรือยังไง เลยเดี๋ยวผมบอกพี่เขาปักเลยอาเลยครับอาเลยครับไม่มีฮ่าฮ่าแห้งเลยโอ้ยจับแล้วไม่เป็นไรนครับเจอกันครับเเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันโอ้ยข้อความหมายอะไหหรวะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนเอ้น้องหลามน้องหลามสองคนเขาจะยืนทำอะไรกันเนี่ยแปดงอยากเป็นแฝดด้วย 8...3... 8...3... แไอคนนี้เป็นใครก็คงจะบอกผู้หญิงสองคนลนะแล้วเนี่ยนนี้ก็ผู้หญิงแต่ชุดโมโคผมมาเล่นตอนเช้าด้วยนะวันนี้โอ้หตัวนี้ก็สาวเฮ้ยไงพ่อหนุม่มยืนอ,อยู่คนเดียวเฮ้เขายอมให้ได้ป่ะขอเป็นแฟนได้เปล่า นี่เดี๋ยวโชว์ของไปก่อนเราโชว์ของไปก่อนเลยครับนี X หน่อยละกันของไม่เยอะต้องแอคเย <c oughs> ็นดึงดาวดึงดาว <c oughs> นี่นี่นี่โชว์ของโชว์ของไปก่อนเย็นลู่ปัดคอเสร็จได้ป่ะคอหน่อยละกันไข่ครับเนี่ยเดีเ๋ยว <c oughs> เฮ้ยเฮ้ย <c oughs> ปาดปาดไปเลยนี่นี่นี่นปาดไปเลยเย็นลูกปเย็นลู่ปาดปาดแล้วอ่ะปาดแล้วป่ะ นี่ท่านี้ก่อนท่านี้ก่อนเฮ้ยเย็นเย็นเย็นก็เอ็กอาร์ครับโอ้ยเขาปาดเธอสองคนเลยเดี๋ยวพี่ไปก่อนไอสองเลยอยากเอ็กนี่นี่เดี๋ยวพี่ไปก่อนเลยครับเฮ้ยมีท่าตีไก่ได้ปากทงลาให้ไปครับทุกคน อยากโดนจิ้มหรือไงอยากโดนจิ้มหรือไงจากโดนจิ้มฮะอยากโดนจิ้มหรือไงเออจริงพี่จริงพี่ย่อ <c> ย <oughs> โอเคพวกเดียวกันพวกเดียวกันคนนี้ก็พวกเดียวกันพวกเดียวกันว่ยตอนเช้าพวกพวกเดียวกันรับแอดหน่อยแค่หัวใจไปเลยครับสาวท่านโมท้อหนอะ นี่สายฟรีเหมือนกันสายฟรีเหมือนกันไม่อยากโชว์กระปากอิเฮ้ยน่ารักกว่าน้องคนนี้เขาน่ารักมากเขาอยู่เป็นเนี่ยเนี่ยแตงคูดยิงล่อดูดูดูคนนี้เขายังไม่หยุดอีกนีก่อนหนีก่อนใครยิงสไนค์ก้นรัวยิงหนีเขาก่อนตามผมมา อดีอดีเเขายิ่งตามผมม่ทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้คนนี้ช่วยพี่คนเสื้อขาวอยากเป็นอะไรนะไปดีกว่าไม่มีใครรักไม่มีไม่มีใครรักแล้วแบบนี้ไม่มีใครรลาไม่มีใครรักนี่เชยดเชยดไปได้เนนะ นี่ขอเป็นลูกน้องฮ่า5 5ขำได้เลยแล้วกันฮ5 5 5 5เอ้ย,ถ,ย,ถ,ย <c oughs> ถ่ายลมโชว์เขินเปหนึ่งทีถ่ายลมเจ๋อเลยถ่ายลมโชเขินไปหนึ่งทีนี่คนนี้เอา้านี่โชว์ท่ายไปก่อนนี่ก็ได้ครับนี่สาวสาวยังม,มุมดอะ่ะเขินครับอย่าเออโอ้ ปากดีซะด้วยไอเด็กคนนี้ขอเป็นลูกน้องพี่ได้เปล่าอย่างอย่างอยาง่ยาไม่หยุดยงังอย่งมันยาังวานี้หว่าทุกคนนี่บายบายเด็กนอยบายบายปักใหม่นี่ต้องปักธงนี่นี่นี่ก็มาดีครับก็มาดีครับปักธงไว้ไหมปักธงไว้ไหม เน่เน vale. ่ไปไหมตายละทุกคนเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่าครับทุกคนเฮ้ยลืมกดปุ้มสิบคนเลยเหรอห้องนี้คนก็แยะเหมือนกันนะเนี่ยสาวสาวสาวก็เรากีบสาวก็จีรศีใครขอแจมด้วยสีขอแจมด้วยสิสาวมีคนเดียวสาวเอ้สาวก็มีหลายคนคนนี้ก็มีนี่ไม่น่าโจ๊กเกอร์ ไม่น่าโจ๊กเกอร์เดชเขามีท่าใส่ตำม,มัดได้ป่ะพี่คนนี้เอ้ยอ่อนให้กันย่อนให้กันเฮ้เขาย่อนให้ผมมา้าขาวเจือมาดิสามสามสามพี่คนนู้นเข้าไปฝั่งนู้นแล้วครับอ๋อไปต่อยกันนี่หว่าเขาโจ่าเนี่ยโจ่าบ้างเอ้ยใครชวนผมไม่ต่อยเนี่ยยังไม่อยากต่อย นี่ถึงไปกันนะครับวัคซีนในใจวัคซีนในใจฉันให้เธอเหรอ,อเมื่อกี้เขาเขาเขาพูดอะไรอ่ะนี่โชว์ท่าใหม่ไปก่อนเลยครับท่าจิ้มจิบจิบจิๆจิจ,จิปาดไปตัดออกไปใส่กัน <c oughs> ชวนไปใส่ดีนะ Oh. Oh. ไปว่าเขาอีกไอ้คนนี้เอาเรื่องจังวะ oh. บอกตัวเองเหรอเจ <Yeah. S 1> <laughs> อแล้วนะ oh. yeah, เจดูไอช่วยเชียร์ยนหน่อย,ย yeah, yeah. <laughs> ไหมเจดเจดไปถ่ายพร้อมกันเลยเดี๋ยวกันรับกันมา นี่โดนปาดไปดิโดนปาดไปดิครับเฮ้ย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 เด,ดินไปดีๆทำปากนี้นี่อยากช่วยอ่ะครับก็อยากช่วยสุเทีเป็นไงล่ะครับอ่่าชวยก <c oughs> ็อยากช่วยอ่ะครับนี่ปาดคอไปด้วิมีนี่ไงมีนี่ไง มีนี่ไงนี่ปักรงไปดิอโค้นเต้นท่าหลังชิวเลย,เยจิ้มหน้าไปสิจิ้มจิ้มนี่ป่าไม่พุ่งโฉบไปเหนึ่งทีอะนี่ปาดไปดีปาดไปดีมีดีแค่เติมเปล่าก็แอน,นไม่ดีเหรอเอน่ะไม่ดีเหรอ เอ๊ะแกน่ะไม่ดีเหรอ <S <S ผมช่วยคนนั้นไอ,อ้คนเอออุตส่า์ช่วยดูด่ครัีคเาขอทิ้งผมไปนคนนี้กับคนคนี้สองคนไม่เป็นไรครับผมเป็นคนละเมืองดีทุกคนเคยช่วยผมไหมผม้ผมช่วยเขาคืนอา้าวหนึ่งๆอีกแล้วเหรอทำไมก็ชวนผมหน,หนึ่งกันบ่อยจังเลยนะเนี่ยเอ๊ะหนึ่งๆอีกเหรอไหวเหรอเองอะ ไปเลยเงะนี่ไงไงใส่ท่าใส่ตมาใส่ผมนี่ยเอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็นใหไหนแล้วกันกระเด็นใ่ไหนแล้วกันเกมแต้มเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยหมื่นห้าเฮ้ยแสนห้าแสนหมื่นห้าไม่มีคนแอดผมมาด้วย่ะเจลู่สาวแอดสาวแอดเป็นยังไงครับสาวถึงกับแอดแต่ตอนไปให้หัวใจยิงไปกับคนนี้ ติดท็อปป่ะท,ปท็อปห้าท็อปห้าเข้ามาดิครับ <Hey. S 1> เข้ามาดิครับนี่โดนปาดไปดิ <Yeah. S 1> ไหวเปล่าเี <Whoa. S 1> โวโทษทีไม่เน้นดันแรงห้าห,าหา้าขำไปแล้วกันห้าหา้าไก่แล้วอย่าพลาด yeah. เดี๋ยวนะผู้หญิงคนนี้หรือว่าเขาเป็นแฟนกันสองคนนี้เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยฝากหนี่เดี๋ยวฝักธงโชว์หน,งหนิงหนึ่งไม่ละหนิงหนึ่งไม่ละน้องนี่เอาเอาธงไปหนิงหนิงธงผมไม่ค่อยอยากไป็นหนิงหนิงถ้าไหร่ผมว่ามันรู้สึกเสียเวลาใช่ใชไ <laughs> อ้ <c oughs> ไท่างให้ผมไปเล่นจริงดิ คงหาบัตรฟิ้คิดวนผมเลยเปล่าคนนี้เขาคิดวนผมเลยทุกคนสมเพ็โอ้ไม่ด่าหละจริงๆริพี่ชายคนนี้หยุดไม่อยู่จริงจริงอะโอ้คืเด็ดหนึ่งยังหนูโหสหโหอหโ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 อโโโโโโ คนก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยปกักลงไปเลยครับทุกคนอ่ะช็อตในวันนี้ที่ผมคัดมาก็เป็นช็อตในตอนเช้าเลยเนาะเพราะว่าตอนคืนผมไม่ได้ทำเนาะตื่นไม่ทันเฮย้ยใครเนี่ยว่าไงพ่อหนุ่มว่างไงไปรุ้นเขาหาันหันมาดูเฉยเปล่าอ๋อเขาจะถ่ายรูปของธง เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟว์บางไทยกันด้วยนะครับผมไม่ได้เปนหนึ่งหนึ่งกับเขานะครับที่ผมเจอในโซนทีตะตายนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะไปหนึ่งหนึ่งกับเขาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมไปจัดท่าใหม่กันด้วยล่ะครับจุบจ๊บจเพื่อเธอนี่ปุย่านี่ขึ้นมาไปเขาปุย่าแล้วก็ไปเลยไปแล้วครับทุกคน